สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Kinjoe Saves พื้นที่แห่งความรู้เรื่องเงิน การออมและการลงทุน เพจที่จะพาคุณเข้าใจการเงินแบบไม่ซับซ้อน และสร้างพอร์ตชีวิตให้มั่นคงในระยะยาว พอดแคสต์วันนี้จะพาทุกคนไปรู้จักกับบริษัทชั้นนำในตลาดหุ้นระดับโลก นั่นก็คือหุ้น Alphabet หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อ Google ครับ
ใช่เลยค่ะ พอพูดถึง Google แล้วเนี่ย ดิฉันว่าไม่มีใครไม่รู้จักนะคะ พิมพ์อะไรไม่ออกก็ยังพิมพ์คำว่า Google ก่อนเลย วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จัก Alphabet ให้ลึกขึ้น ตั้งแต่ภาพรวมธุรกิจ โครงสร้างการเงิน ไปจนถึงกลยุทธ์ด้าน เอ ไอ และความเสี่ยงต่างๆ ที่นักลงทุนต้องรู้ค่ะ
เริ่มกันที่เรื่องพื้นฐานก่อนเลยครับ Alphabet Incorporated ก่อตั้งในปี สองพันสิบห้า จากการรีแบรนด์ครั้งใหญ่ของ Google โดยเปลี่ยนมาเป็นบริษัทแม่ แล้วให้ Google และบริษัทในเครือ กลายเป็นลูกบริษัทภายใต้ Alphabet ครับ จุดประสงค์ก็เพื่อแยกการดำเนินงานของธุรกิจหลัก กับธุรกิจใหม่ๆ ที่มีความเสี่ยงสูงออกจากกันทำให้โปร่งใสขึ้นและบริหารจัดการได้ดีขึ้นครับ
แล้วถ้าเราแบ่งธุรกิจของ Alphabet ออกมาเป็นหมวดหมวดล่ะคะ มันมีอะไรบ้างคะ
หลักๆ จะแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มครับ หนึ่ง คือ Google Services ซึ่งเป็นธุรกิจทำเงินหลักเลย มีทั้ง Google Search YouTube Android Chrome Google Play และพวกฮาร์ดแวร์อย่าง Pixel กับ Nest รายได้กว่า แปดสิบเจ็ดถึงเก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ของทั้งบริษัทมาจากกลุ่มนี้เลยนะครับ
โห เยอะมาก แล้ว สอง คืออะไรคะ
สอง คือ Google Cloud ครับ หรือ จี ซี พี ที่หลายคนเรียกกัน เป็นแพลตฟอร์ม Cloud Computing ที่กำลังโตเร็วมาก ให้บริการกับลูกค้าองค์กร รายได้ตอนนี้โตปีละเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
แล้วกลุ่มสุดท้ายนี่แหละค่ะ ที่ดิฉันชอบเรียกว่ากลุ่มเสี่ยงแต่มีโอกาสปังเวอร์ ก็คือ Other Bets ใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ เป็นกลุ่มที่เน้นลงทุนเพื่ออนาคต เช่น Waymo ซึ่งพัฒนาเทคโนโลยีรถยนต์ไร้คนขับ และธุรกิจด้านสุขภาพหลายตัวครับ
พูดถึงเรื่องเงินเงินทองทองกันบ้างดีกว่าค่ะ ผลประกอบการล่าสุดของ Alphabet นี่ดูดีไม่เบานะคะ
ใช่ครับ ในไตรมาสหนึ่งปี สองพันยี่สิบห้า รายได้รวมอยู่ที่ เก้าหมื่นสองพันสามสิบสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพิ่มขึ้นถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน และมีกำไรสุทธิสูงถึง สามหมื่นสี่พันห้าร้อยสี่สิบ ล้าน เพิ่มขึ้นถึง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ครับ
กำไรโตแรงมาก แล้วถ้าแยกตามกลุ่มธุรกิจล่ะคะ
Google Services ทำกำไรจากการดำเนินงานได้ถึง สามหมื่นสองพันหกร้อยแปดสิบสอง ล้านดอลลาร์ ส่วน Google Cloud ทำรายได้ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยหกสิบ ล้าน โต ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์และตอนนี้สามารถทำกำไรได้แล้วนะครับ อยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านครับ ส่วน Other Bets ยังขาดทุนอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบหก ล้านครับ
ขาดทุนแต่ยังพอรับได้ เพราะเป็นการลงทุนในอนาคตใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ โดยรวม Alphabet มีฐานะการเงินที่แข็งแกร่งมาก ณ สิ้นปี สองพันยี่สิบสี่ มีเงินสดและหลักทรัพย์ที่สามารถขายได้รวมกันถึง เก้าหมื่นห้าพันหกร้อย ล้าน ขณะที่หนี้สินมีแค่ สองหมื่น สองพันห้าร้อยหกสิบ ล้าน เป็น Net Cash Company แบบชัดเจนครับ
แล้วกลยุทธ์ระยะยาวของ Alphabet ตอนนี้คืออะไรคะ
กลยุทธ์หลักคือการลงทุนใน เอ ไอ อย่างเต็มตัวเลยครับ ไม่ใช่แค่มีหน่วย เอ ไอ แยกนะครับ แต่ เอ ไอ ถูกฝังอยู่ในทุกบริการของ Google เลย
ใช่ค่ะ อย่าง Google Search ก็เริ่มมี เอ ไอ Overviews แล้ว ซึ่งสรุปคำตอบให้แบบทันใจ ใช้ เอ ไอ วิเคราะห์และแสดงผลเลย แล้วก็ Gemini ที่เป็นโมเดล เอ ไอ ล้ำสมัยของ Alphabet ก็ถูกเอาไปใช้ใน Search จี ซี พี และ YouTube เลยค่ะ
รวมถึง Waymo ด้วยครับ รถยนต์ไร้คนขับก็ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ เป็นหลัก ทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นว่า เอ ไอ เป็นแกนกลางที่ Alphabet จะยึดในอนาคตครับ
แต่มีประเด็นน่าสนใจนะคะ คือ เอ ไอ Overviews ที่ตอบคำถามตรงๆ ให้เลยเนี่ย อาจจะทำให้คนคลิกโฆษณาน้อยลง แล้วมันจะกระทบต่อรายได้ไหมคะ
มีโอกาสกระทบครับ เพราะธุรกิจโฆษณายังเป็นแหล่งรายได้หลักของ Alphabet อยู่ แต่บริษัทก็รู้เรื่องนี้ดี และพยายามสร้างโมเดลโฆษณาใหม่ๆ ที่ผสาน เอ ไอ เข้าไป เช่น โฆษณาแบบ Interactive หรือ เอ ไอ Generated Ads
พูดถึงรายได้จากโฆษณาทำให้นึกถึงคำว่าโมเดลธุรกิจเลยค่ะ เพราะถ้า เอ ไอ เปลี่ยนพฤติกรรมคนจริง ๆ Alphabet ก็ต้องปรับตัวเยอะเหมือนกันนะคะ
ครับ ซึ่งจริง ๆ แล้ว Alphabet ก็เป็นบริษัทที่มีวัฒนธรรมนวัตกรรมสูงมาก และการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน เอ ไอ อย่าง Data Center และชิป ก็เป็นการสร้างคูเมืองป้องกันตัวเองจากการแข่งขันครับ
ถ้าอิงแนวคิดจาก Hamilton Helmer นะคะ Alphabet นี่มี power เยอะมากเลยค่ะ เช่น Scale Economies จากการลงทุนมหาศาล Network Effects อย่าง YouTube กับ Android Branding ที่แข็งแกร่งสุดๆ และ Switching Cost ที่สูงมาก
ใช่ครับ และที่สำคัญคือข้อมูลที่ Alphabet มีจากผู้ใช้หลายพันล้านคนนี่แหละ ถือเป็น Cornered Resources ที่มีมูลค่ามหาศาลครับ
แล้วผลตอบแทนของหุ้น Google นี่เป็นยังไงบ้างคะในอดีต
ถือว่าทำได้ดีมากเลยครับ เช่น ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ผลตอบแทน plus หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ปี สองพันยี่สิบสาม ก็ plus ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ส่วนผลตอบแทนเฉลี่ย ห้า ปี ก็อยู่ที่ประมาณ ร้อยสามสิบสี่ถึงร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ
แล้วค่า พี อี ตอนนี้ล่ะคะ อยู่ประมาณเท่าไหร่
อยู่ที่ประมาณ สิบแปดจุดหก ถึง สิบเก้าจุดสอง เท่าครับ ซึ่งถือว่าต่ำกว่าคู่แข่งในกลุ่ม Big Tech หลายราย อย่าง Apple Microsoft และ Amazon ด้วยซ้ำ
งั้นแปลว่าตลาดอาจจะกำลังกังวลอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่าคะ
ถูกต้องครับ มีความกังวลเรื่องการตรวจสอบด้านกฎหมาย โดยเฉพาะข้อหาเรื่องการผูกขาดใน Search Play Store และโฆษณาดิจิทัล รวมถึงความไม่แน่นอนของ เอ ไอ ว่าจะเปลี่ยนโฉมธุรกิจ Search อย่างไรในระยะยาวครับ
แต่ในขณะเดียวกันนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ก็ยังแนะนำให้ซื้อหุ้น Alphabet ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ราคาเป้าหมายเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ร้อยเก้าสิบหกจุดหกสี่ ดอลลาร์ หรือประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์สูงกว่าราคาปัจจุบันณเวลานี้ และบางสำนักให้สูงถึง สองร้อยสี่สิบ ดอลลาร์เลยครับ
สรุปก็คือการลงทุนใน Alphabet คือการเดิมพันกับความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับโลกของ เอ ไอ ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ต้องดูว่าเขาจะสร้างสมดุลระหว่างการเติบโตจาก เอ ไอ และ Cloud กับการจัดการความเสี่ยงด้านกฎหมายและการแข่งขันได้หรือไม่ครับ
ฟังแล้วรู้สึกว่า Google ไม่ได้เป็นแค่ Search Engine อีกต่อไปแล้วนะคะ แต่มันคืออาณาจักรแห่งข้อมูล เทคโนโลยี และ เอ ไอ ที่พัฒนาไม่หยุดจริง ๆ
ถูกต้องครับ และนี่คือสิ่งที่นักลงทุนต้องมองให้ขาด ว่าคุณค่าของ Alphabet อยู่ที่อะไรในระยะยาว ไม่ใช่แค่ตัวเลขกำไรวันนี้ครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับข้อมูลแน่น ๆ แบบนี้ ดิฉันว่าใครที่ฟังจนถึงตรงนี้ น่าจะมีภาพชัดเจนขึ้นมากเลยว่า Alphabet คือบริษัทแบบไหน และควรติดตามยังไงต่อค่ะ
ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังพอดแคสต์ในตอนนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้ากับบริษัทที่น่าจับตาอีกแห่งในโลกการลงทุน สวัสดีครับ